ตอนนี้อยู่ป่าข้าวโพดค่ะ มาอัปเดตข้าวโพดให้ดูกันนะคะ
A few moments later.
หลังจากหว่านปุ๋ยไปวันนั้นจ้า ตอนนี้ต้นข้าวโพด 29 วันแล้ว วิดน้ำอีกแล้วเธอ รอบที่ 4ข้าวโพด 29 วันแล้ว อัปเดตนะจ๊ะ วิดน้ำรอบที่ 4 หลังหว่านปุ๋ยข้าวโพด 29 วันจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตต้นข้าวโพด นี่ 42 วัน นี่พรุ่งนี้ก็จะมาวิดน้ำอีกรอบหนึ่ง 42 วันนี้ก็วิดน้ำไปแล้ว ฝนตกไปอีกรอบด้วยนะคะ เนี่ยดูต้นข้าวโพด พี่เดียลองมายืนซิว่าต้นข้าวโพดสูงขนาดไหนละ 42 วัน นี้มันก็จะมีต้นเตี้ยกับต้นสูงเห็นไหมเท่าพี่เดียแล้ว โอเค เดี๋ยวคราวหน้าเรามาอัปเดตกันอีกที ใกล้จะได้เก็บแล้วนะทุกคน ไปดูเข้าไปดูในป่าข้าวโพดกันเลย นี่ค่ะทุกคนมาดูต้นข้าวโพดระยะเวลา 60 วัน นี่เห็นไหม มีฝักแล้ว มีฝัก บางต้นก็ฝักใหญ่ บางต้นก็ฝักก็ยังเล็ก เหลือเวลาอีก 10 วันคือจะได้ 70 วันนะคะ เนี่ย เราก็จะได้หักข้าวโพดเห็นไหม ดู เล็กก็แขนหน่อยนะ นี่ อันนี้คือต้นข้าวโพด ข้าวโพด 60 วันวันนี้มาอัปเดตให้ดูนะจ๊ะ นี่สูงเลย เราก็ไม่ได้มาวิดน้ำหลายวันนะคะ ว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย สบายวิดน้ำเลยทีเนี้ย นี่ โอเค เดี๋ยวอัปเดต นี่น่าจะเป็นช่วงท้ายละ เหลืออีก 10 วัน จะได้หักข้าวโพด เดี๋ยวเรามา เปิดคลิป EP ต่อไปก็เป็น EP ที่หักข้าวโพดแล้วนะ นี่ดู มันก็จะมีทั้งฝักเล็กฝักใหญ่แล้ว แต่ส่วนมากจะเป็นฝัก แบบประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค งั้นคลิปนี้ขอจบเป็นเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ EP หน้ามาเจอกันใหม่ น่าจะเป็น EP ที่จะหักข้าวโพดส่งออกแล้ว บ๊ายบายค่ะ